สวัสดีครับแม่ไพครับ
สวัสดีค่ะ
เอากลับมาตามความ เหมือนความฝันเนาะ เป็นเลขหลานชายผูกคอเสียชีวิตเนาะ บ่ตายเนาะ
แม่น
แล้วก็เขียนเลขให้พร้อม ก่อนตาย
ก่อนตายเขียนเลขให้ เขียนอายุให้
นะครับ แล้วเฮาก็สิมาตาม ได้ยินข่าวว่ามีเรื่องแปลก เรื่องลี้ลับเกิดขึ้นเนาะ
แม่น
นะครับ แม่ไพเราได้จังได๋ เฮาก็จั่งไปฟังกันเนาะ ถือว่าเป็นเรื่อง เป็นข้อคิดคิดนิดนึงที่บ่ควรเลียนแบบเนาะ บ่เป็นสิ่งที่ดีเลยนะ การที่ทำลายตัวเองเนาะ
แม่น
เฮ็ดให้พ่อแม่เสียใจ
เฮ็ดให้พ่อแม่เสียใจ
ยังเป็นภาระเอาลูกมาให้แม่เลี้ยงอีก
แม่น ลูกแม่ญิง
พอตายไปแล้วยังมาเป็นผี ยังมาไห้อีก ไห้เฮ็ดหยัง
มาไห้มาเข้าสิงอีก มื้อวาน เข้าสิงแม่ครัว แต่ว่าแล้วพระมาคล้องเต็ม เอาหมอธรรมเพิ่นมา ถามมาฮอดมาถามหาสิ้น สิ้นแม่ สิ้นแม่อยู่ไสพะนะว่า มาถามหาแม่ ผู้นั้นก็ไห้วื้อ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 ขึ้น เอาพระมาคล้องก็บ่อยู่ กำพระไว้ กำอยู่จั่งซี้ล่ะ กำบ่วางในพระนั่น กำแน่นแน่น แจมือออกก็บ่ออก อันผู้ผีสิงน่ะ
ผู้เขา
แม่ครัว
ผู้เขาน่ะ
เออ ผู้เขาน่ะ กำอยู่จั่งซี้ล่ะ ว่าสิมา บ่ได้สั่งแม่ สิมาเอาปรับความเข้าใจของแม่นั่นแหม ว่าสิบอกแม่ว่าเรื่องนั้นเรื่องนี้นะ บ่ได้บอก ก่อนตอนตายบ่ได้บอก มีแต่เขียนอันหนังสือไว้ในสมุดว่า ขอลา ขอลา มื้อสุดท้าย
ขอลา
ขอลาแม่ ว่าซั่นว่า บ่ทันได้บอกเรื่องราวของในใจตัวเอง
มันเป็นหยังคือเฮ็ดจั่งซี้
แม่น ได้มาเข้าสิงแม่ครัว อยากมา
คือว่าเข้าสองเที่ยสามเที่ยพุ้น
เข้าสองเที่ยสามเที่ย เพราะว่าเพิ่นเอาพระมาคล้องหมอธรรม มันเลย อันผู้นี้ก็เลยระบายออกบ่ได้ มีแต่ไห้ เพราะว่าพระอยู่ในนี้
เออ
พระพวงมันใหญ่ เพิ่นเอามาคล้องไว้ เอาศีลมาขอมหัว ถามมาศีล เอาศีลมาขอมหัวให้ ลมเบิดหน้าเพิ่นแหม
ศีลแม่
เบิดโต เออ ศีลแม่ เอาศีลแม่ หมอธรรมเอามาเฮ็ดมื้อวาน จังเหมือนออกมา ผู้นั้นจะว่าคอแห้ง
ไห้หลาย
ไห้คักหลาย คอแห้งเลย เมื่อย
ผู้สองเลยเด้บัดนี้ ผู้สองคือกัน
เทื่อที่สองกับผู้เก่านี่ล่ะ เขาผู้เก่านี่ล่ะ
อ๋อ เขาผู้เก่าอีก แม่น ว่าใดเขาเว้าหยังบ่
เอาพระออกแล้วก็มาเข้าอีกนะ
เว้า เขาเว้าหยังบ่เนี่ย
ก็บ่เว้าอีหยัง ก็คือเก่า ไห้วื้อคือเก่านั่นล่ะ
เทื่อสามเลย
เออ พอแต่ไห้ก็ขึ้น เพิ่นก็เอาพระมาคล้องแล้ว หมอธรรมก็อยู่หั่น หมอธรรมก็ดีเติบอยู่
เทื่อสามนี่เฮ็ดเลยบัด
เท่านี้ล่ะ สองเทื่อ
อ๋อ สองเทื่อเนาะ ก็มีแต่ไห้ มีแต่เอาแบบมาสั่งเสีย
เออ สิมาสั่ง อัน สิมาเว้าเรื่องราวสิอยู่ในใจนี่ล่ะ บ่ได้ระบายให้แม่ฟัง
ยังคือไปผูกคอตาย
ความในใจมันสิเป็นโรคซึมเศร้าล่ะ
ครับ
มันเศร้ามาแต่โดนแล้ว เพราะว่ามันหนักใจเจ้าของเก็บไว้หลาย คนผู้นี้มันคนสิบ่ปากแหม
ป่วยบ่ แล้วป่วย หมายถึงว่าเราป่วยเป็นโรคนั่นโรคนี่ โรคตับ
บ่ บ่มีป่วยมีหยัง
คนแข็งแรงบ่
แข็งแรงแล้วเนาะ
คนแข็งแรงพร้อม คนหนุ่มอยู่
คนหนุ่มแม่ก็อายุ อัน 25 ปีแล้วล่ะ
25 ปี แต่ว่าบ่ได้อัน บ่ได้เป็นโรคร้ายแรงหยังเลย
แต่ว่าสิเครียดในใจว่าสิบอกน้องบ่ได้จั่งซี้ น้องก็ไปกินยาบ้าจั่งซี้ อันยายอยู่เฮือนน่ะ คือยายข่อยนี่
ติดเตียง
ก็ติดเตียง บัดนี้ผู้ยากนำแม่ ทั้งเฮ็ดแรงเฮ็ดงาน ทั้งยากนำผู้ยาบ้า ผู้ยาบ้ากันกินมาแล้ว ก็มาขอเงินแม่ ก็มาด่าแม่ ผู้นี้สงสารแม่
ก็เลยเก็บกด
เก็บกดไว้ คันสิว่าให้กันก็ผิดกันนี่แหม
อัดอั้นโพด
น้องกับอ้ายมันอึดอั้นตันใจ บ่มีหม่องระบาย ได้เขียนหนังสือไว้ สิขอลาตายซั่นตั๊ว มื้อสุดท้ายมันยามคืนมาโทรหาเมียว่า อันเฮานี่แยกทางกันซะ ว่าซั่นว่า เป็นมื้อสุดท้ายของข่อยแล้วล่ะ ข่อยสิไปของข่อยดอก ไปคนละทางซะ เป็นวันสุดท้ายแล้ว ข่อยบ่กลับคืนไปหาเจ้าดอก ว่าจั่งซี้ สั่งเมียเด้ ยามมื้อคืนนั่นน่ะ โทรไปบอกเมีย เมียอยู่กรุงเทพฯ
โอ้ เมียอยู่กรุงเทพฯ
เออ บ่เข้าใจว่าสิผูกคอตายเด้ บัดนี้อันอยู่ทางเฮือนผัดเขียนอันสมุดไว้ สิสั่งแม่นั่นล่ะ ว่าแม่นั่น อันลูกสิขอลา เป็นมื้อสุดท้ายแล้วแม่ อันผมนี่บ่ได้อยู่นำอันแม่ดอก ว่าซั่นว่า ผมหนักใจ ว่าซั่นว่า ผมสิไปหม่องสบายสบายดอก ว่าจั่งซี้ ให้แม่นั่นเบิ่งลูกให้แหน่เด้อ ฝากลูกเลี้ยงลูกให้แหน่เด้อ อย่าปล่อยลูกข้อยเด้อ ว่าซั่นว่า ลูกแม่ญิง กำลังสิใหญ่ส่ำมื้อนี้ล่ะ ลูกเดียวกัน
เขียนคือว่าเขียนเป็นเลขนำ
บัดนี้อันตัวเลขก็เลยว่า แม่เจ้าซื้ออายุลูกของข่อยแหน่เด้อ บอกพี่น้องเฮาแหน่
บอกว่าเป็นเลขไทยเลขลาว
บ่ได้บอกไทยเด้ แต่เขาเจ้าซื้อลาวมื้อนั้นถืกเบิดบ้านนะโลด
เออ
ซุมเขาเจ้าไปอันเบิ่งผูกคอตายนั่นนะ
เออ เออ เออ
เห็นสมุดนำกันนั่น
ถืกเบิดบ้าน
ถืกเบิดบ้านของแก คุ้มนั่น คุ้มเพิ่น ผู้ใดไปเบิ่ง มันผูกคอตายมันอยู่นี่
เขาบ่โทรมาบอกเจ้าติ
ว่าเดี๋ยวเขายากคักแล้วเนี่ยก็มีแต่ไห้กับไห้
มีแต่โทรมาบอกมื้อไปเผา
มื้อไปเผานั่นจั่งโทรบอก
25 บ่
แม่น 25
ตัวเดียวเลย
แม่น ขี้เกียจก็จั่งใดจั่งเข้ามา อันหม่องขี้ดินทรายมันอยู่หั่น มันเล่นขี้ดินทรายอยู่หั่น ก็เลยไปปีนท้องขี้เกียจก็ 25 อีก
เขาเจ้าว่าน่ะ
เออ เขาเจ้าก็ถืกคักถืกแน่ตั้งแต่บ้านนี่
เออ เออ
แต่ว่าเลขอันทะเบียนบ้านเด้อ หม่องผูกคอตาย
เออ
ทะเบียนบ้าน 101 ทะเบียนบ้านเด้อ
101
101
หมู่ใด
หมู่ใดเนาะ บ้านแกข้อยก็บ่ถาม
บ่ถามหมู่เนาะ
บ้านนี่แม่น เอา 101 โลด
เพิ่นเกิด พ.ศ. ใด
พ.ศ. ใดคัน 25
อ๋อ อายุ 25 ปีเนาะ
25 ปี
ลบเบิ่งเนาะ สิได้จักเนาะ
อายุ 25 ปีนึงเด้
ยังคนหนุ่มยังเป็นบ่าวอยู่จ้ะ
เออ
โรคซึมเศร้าเป็นได้ทุกคนครับ แต่ว่าสิ่งแนะนำดีเฮาก็ปรึกษาจิตแพทย์
แต่ว่า เอา 01 นำเด้อ เลขสองตัวเด้อ
01
01 น่ะ เอาแน่
ตัดเอา
ตัดเอา 0110 น่ะ มันเลขบ้านเขา เลขบ้านมันก็ผูกอยู่ชั้นสองนั่นล่ะ มันก็เฮือนอันปูน ก็เครื่องปูนเครื่องไม้ คือของข่อยนี่ล่ะ
โอ้ อายุก็ 2543 ตัวเนี่ย พ.ศ. เกิด เอา ตัวก็อีหยังเนี่ย อีหยังก็อายุ พ.ศ. 43 เออ อายุ 43 มันอีหยัง
อันนี้มันอายุ 22 โอ้ 25 ไหม
เออ ลบมันก็ได้ 43 นะ ลบจาก เอา พ.ศ. มาลบด้วย 25 ก็เข้ากับ 2543 ตรงกับอายุของตาเงียง
อันนี้เอาสองตัวนี้เด้อ นี่เด้อ หมอรวย อย่าลืมเด้อ 01 นี่
01 เนาะ 01 เพิ่นเอาเนี่ย โค้งไหนเนาะ เนาะ แล้วคือว่าดูแถวไม้ไผ่เอา
แม่นตัว อันนี้ของคนตาย
ก็บ่รู้หาดอกไทยนำ ก็เลยลงให้นำพร้อมเนาะ
แม่น
หาเป็นรัฐบาลไทยเด้อนะครับ
เป็นมื้ออื่น
ก็เลยลงให้นำ เพราะว่า
แต่ว่าว่าสิเอาไทยนำอยู่ล่ะ หมายถึงว่า
เพราะว่าแม่ไพก็ฝันว่าอัน แม่ใหญ่ก็แม่ใหญ่อัน แม่ใหญ่เสาบ่
เลขบักเขือก็ 25 เด้อ
เจ้ เอาเว้าคัก
เลขบักเขือ 25 เด้อ หลานข่อยถ่ายคลิปเอาเลย
เจ้ โอ้ย เอาไทยเด้อพี่น้อง อย่าว่าบ่เอาไทยเด้อ
อันน่ะ
นี่แต่เลขเข้ากันปะเนี่ย
น่ะ ข่อยเห็น 25 เด้ ข่อยเห็น 25 เด้ ผู้น้าได้ว่ามา กูเบิ่งกระด้ง มันถ่ายคลิปไว้ โทรศัพท์มัน ผู้น้าว่าเห็น 05 ว่านี่ เออ เอามันตรงกันกับแม่เด้อล่ะ มันบอกว่า ผู้หลานสาวนั่นเห็น 25 เลขบักเขือ ไต่ก็ลง
แม่ไพก็ฝันว่ายายเสาให้เลขเบอร์หยัง 25 น่ะ แล้วก็บ้านเลขที่ 25 ไหม ผมว่าตรงกับแม่ไพของหันเนาะ
ค่ะ
ก็บ่แน่นะครับ อาจจะไปรัฐบาลไทยต่อเลยนะครับเนาะ
นี่แหละข่อยว่าสิเอาซุมนี่ล่ะไปใส่ไทย
ครับ ก็ลองเบิ่งเด้อนะครับ เลขแม่ไพหลานบอกว่าซื้ออายุ พ.ศ. ซื้อหยังก็อายุข่อยนี่เด้อแม่นบ่
อายุข่อยนี่เด้อ ก่อนตาย
ก่อนตายเนาะ คือ 25 เด้อนะครับ บ้านเลขที่จะผูกคอคือ 101
ถืกเบิดบ้านพุ้นล่ะว่าหั่น
พ.ศ. 2543 แม่ไพว่าอย่าลืม 01 นำเด้อนะครับ ตัดเลขนำเนี่ยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อาจจะเป็นรัฐบาลไทย 25 ก็ได้ หรือ 43 หรือ 01 เนาะ ก็พิจารณาเอาเด้อนะครับ
เลขบ้านเด้อ
ครับผม
เลขบ้านผู้ตาย
คักเบิ่งแน่นี่เนาะ ยังก็เกิดขึ้นได้เนาะแม่ไพเนาะ
ได้
แม่ตุ้ยเนาะ
ไปผูกคอตายอยู่ชั้นสองน่ะ
อาจจะไปเป็นไทยต่อก็ได้ เพราะว่าก็มีหลายผู้หลายคนที่ได้ฝันได้ 25 นะ งวดนี้รัฐบาลไทย แม่น หลายคนอยู่ ก็น่าสนใจ ให้มันออกไทย
ค่ะ
ก็เป็นไปได้
ก็เกิดขึ้นได้หมด
แต่ว่า 05 คือว่าสิเป็นลาว
ครับ ก็ลองเบิ่งเนาะ
เพราะว่าของยายไพนี่
ครับผม เอาคลิปนี้ก็สิลงมื้อนี้คือกันนั่นล่ะ
แม่น
ก็ขอให้โชคให้หมานนำแม่ไพ
ค่ะ
เลขหลานชายผูกคอ
ค่ะ
บอกเลขก่อนตายเนาะนะครับ คือ 25
พิจารณาเบิ่งเอา
ซื้ออายุข่อยเด้อ ว่าจั่งซี้เนาะครับเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
กี่เกี่ยมเล่นอยู่ลอหันอยู่ลอข้างศพบ่ แม่น อ่านหนังสือก็เลยว่าพลิกเบิ่งก็เห็น 25
เห็น 25
เลขบักเกียก็ยัง 25 อีก
25
เลขฝาโลงเลย
เลขฝาโลงมัน 05 ให้มันจังไดนี่ล่ะ
เด้ เอามาตรงกันอีกเนาะ เอา ขอให้แตก ขอให้โดน ขอให้
อยู่วันนี้ล่ะว่าไปบ้าน
ขอให้ได้
มื้อนี้
มีโชคนะครับเนาะ
แม่น
มีโชคให้ได้
มื้อนี้หรือมื้ออื่นก็สิวนอยู่นี่ล่ะ
ครับ
แม่น
วนในชุดนี้เนาะ เดี๋ยวมื้อมาตามทีหนึ่งโค้งสุดท้ายของแม่ไพ
แม่น
สำหรับรัฐบาลไทยเด้อนะครับ เอาตามนี้นะครับ สรุปว่าแม่ไพเนาะ หลานชายบอกเลขก่อนตายนะครับ ผูกคอ คือบอกว่า
เขียนใส่สมุด
ซื้ออายุข่อยแหน่เด้อ 25 เนาะนะครับ
เขาเจ้าก็ถือเบิดบ้านนั่นล่ะ มันออกแล้ว
ออกลาว
ค่ะ มันออกลาว
แล้วก็บ่แน่อาจจะไปไทยต่อก็ได้นะครับเนาะ
แม่น
เลขบ้านคือ 101 เนาะ พ.ศ. เกิด 2543 นะครับ ก็ตรงกับลูกชายแม่ไพที่อันฝันว่าเจ้าที่มาสับหัว
ค่ะ
เอามีดมาฟันหัว ครับ แม่ไพตี 05 อายุตาเฮียก็
ค่ะ
43 ปี เกิด พ.ศ. 25 คือกัน 2525 เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าคนตายนี่ หลานนี่เกิด พ.ศ. 2543 อายุ 15 ปี
ค่ะ
ว่าเลขลูกเพิ่นสลับกันซื่อๆ เออ ผู้หนึ่งเกิด ผู้หนึ่งตาย ผู้หนึ่งเกิด
ตาย
เออ จังซี่นะ ผู้หนึ่งเกิด
ผู้หนึ่งอายุ 25
เออ อายุ 25 ผู้หนึ่งนี่เกิด พ.ศ. 25 จังซี่นะ แต่เลขมันเป็นเลข 25 กับ 43 วนไปวนมาส่ำนี้นะ
แม่น
เอาลองมารัฐบาลไทยเบิ่งเด้อพี่น้อง หาโชคกันมา ว่าผิดว่าถูกก็ขอโทษขออภัยนะครับเนาะ บางทีมันก็
ค่ะ
บ่ไปนำ
แต่ว่าเมื่อคืนได้ไปศูนย์นี่หลีเด้ ศูนย์เรื่องศูนย์สุดขีดเลย
เด้ เอา น่าจะมีศูนย์มื้อนี้สำหรับเพื่อนบ้านเนาะ
ลูกเจ้าของ
ครับ สู่โชคกันนอน สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ